สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็จะมารีวิว S.H.F Figuarts Ultraman Leo ก็ถือได้ว่าหายไปนานเลยนะครับ กับลาย ultraman ก็ไม่ได้แตะมาค่อนข้างจะนานมากเลยนะกับลายนี้ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะนำลายของ ultraman นะมากลับมารีวิวครั้งกับตัวของ ultraman Leo ซึ่งเป็น ultraman ที่สำหรับผมเนี่ยมีความสำคัญค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่แนะนำให้ผมรู้จักซีรีส์ ultraman ว่า ultraman มันมีกี่ตัว แล้วก็เริ่มดู ultraman มาเพราะตัวของเลโอซึ่งในช่วงยุคผมหรือว่าช่วงอายุผมเนี่ยตอนที่ผมยังเด็กๆอยู่เนี่ยผมเกิดทันตัวเลโอพอดี ซึ่งตัวเลโอเนี่ยจึงเป็นอีกหนึ่ง ultraman เลยที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับต่อจากตัวของแจ็คแต่ส่วนตัวเดี๋ยวผมจะชอบแจ็คมากกว่าเนาะก็ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วกันนะกับการเกริ่นข้อมูลนิดนึงเกี่ยวกับอดีตของผมเนาะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมีปมนะครับก็เราไปรับชมในส่วนของตัว figure แล้วก็ตัว accessory ต่างๆกันเลยนะครับกับตัวของ S.H.F Figuarts Ultraman Leo นะครับและนี่คือหน้าตาของ S.H.F Figuarts Ultraman Leo เมื่อออกจากกล่องแล้วเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ในส่วนของตัว figure ก็ถือได้ว่าทำรายละเอียด detail มาได้ดีมาก ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น detail ของสูท actor ซึ่ง ตัวของ Leo เนี่ยก็จะมีในส่วนที่เป็นส่วนของสูท actor เราจะเห็นได้ชัดมากๆ ก็จะมีในส่วนของช่วง รองเท้าตรงนี้ช่วงถุงมือ แล้วก็ข้างหลังตัว figure จะเป็นช่วงของคีบที่จะเป็นซิปให้สูท actor เข้าไปสวม แล้วก็ตัวของคีบหรือว่าตัวของช่วงที่เป็นช่วงที่ผมกล่าวมาคือถุงมือรองเท้าอะไรอย่างนี้ ตัวของ body อย่างเงี้ยเขาจะใส่ในส่วนของรอยยับรอยย่นของตัวสูท actor เข้าไปด้วยนะครับ ถือได้ว่าใส่ใจในส่วนของ detail ของสูท actor มากๆเลยกับตัวของ ultraman Leo เพราะว่าเท่าที่ผมจำได้ผมไม่ค่อยเห็นไอ้พวก detail รอยยับรอยย่นมากเท่าไหร่นะในส่วนของพวกพี่น้องตัวอื่นๆเช่นพวกของแมนหนึ่งตัวของแจ็คหรือว่าตัวของเซเว่นเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้นะว่าผมเคยเห็นไหมนะครับเพราะว่าก็นานแล้วนะ แต่โดยรวมเนี่ยผมมองว่าเลโอเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ กับพวกรอยยับรอยย่น แล้วก็ในการปั้นส่วนหัวของเลโอตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าส่วนหัวของเลโอเนี่ยค่อนข้างทำมาได้ดี เพราะว่าการปั้น detail ต่างๆเนี่ยปั้นได้เหมือนมาก ดวงตาค่อนข้างจะเป็นดวงตาของเซเว่นนะครับเหมือนจะย้อมแมวมา แล้วก็ในส่วนดวงตาเนี่ยก็มีการแต้มพวกลูกตาอะไรเงี้ยให้เหมือนกับในซีรีส์แล้วก็ส่วนของหน้าผากเป็นชิ้นทึบทา clear เขียวนะครับ ก็ค่อนข้างน่าเสียดายกับตรงหน้าผากนะนึกว่าจะเป็นชิ้นใสแต่ก็เป็นชิ้นทึบ แต่ก็ถือได้ว่าทำหน้ามาได้ดีนะครับกับตัวของเลโอ แล้วก็ในส่วนของ detail พวกพ็อปต่างๆของตัวชุดเนี่ยเขาก็ถือได้ว่าทำ detail มาได้ดี ก็จะมีในส่วนของ กำไลแขนตรงนี้ ซึ่งกำไลแขนเนี่ยก็จะเป็นชิ้นสีทอง แล้วก็มีการแต้มในส่วนของสีเงินลงไปตรงช่วงของดาวหรือ mark ต่างๆ รอบกำไล นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวกำไลแขนก็จะเป็นสีเงิน แล้วก็มีการแต้มจุดแดงลงไปด้วย ก็ถือได้ว่าใส่ใจด้านของพ็อปแล้วก็ detail ของตัว figure มากๆเลยนะครับ กับตัวของ ultraman เลโอ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าพอมาได้จับตัว figure อย่างนี้แล้วเนี่ยผมชอบตัวเลโอมากๆเลยนะ เพราะการที่เป็น detail ของช่วงยุคโชวะเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงช่วงสมัยก่อนที่ผมได้เห็นตัวเขาในช่วงยุคแรกๆเลยกับตัวของ ultraman leo นะครับ ก็มาต่อกันช่วงของจุดขยับของตัว figure กันเลยนะครับ ก็ตัวของเลโอเนี่ย จะมีจุดขยับทั้งหมดประมาณนี้ 1นะครับ ส่วนหัวเนี่ยก็สามารถบิดซ้ายบิดขวาได้ นะครับเงยก้มได้ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ผมเงยได้ประมาณนี้ ก้มได้ประมาณนี้ครับก้มค่อนข้างจะน้อยนะครับ แล้วก็แขนนะครับ ก็สามารถหมุนได้360องศากางแขน สุดได้ขนาดนี้ มี butterfly joint ทำให้สามารถทำท่าต่างๆได้ ต้นแขนหมุนได้ แขนงอเข้าข้างในได้ขนาดนี้ แล้วก็สามารถบิดต้นแขนเข้าข้างในตามสไตล์ figure ultraman ข้อมือสามารถหมุนได้นะครับ แล้วก็สามารถบิดขึ้นบิดลงได้ นะ แล้วก็ช่วงเอวสามารถก้ม เงย ได้ขนาดนี้ บิดซ้ายบิดขวาเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาได้นะสลับตัวของช่วงท้องนะครับ ช่วงขาต้นขาสามารถหมุนได้ สามารถยกขาไปข้างหน้าได้ขนาดนี้ ไปข้างหลังได้นิดนึงนะครับ แล้วก็สามารถงอขาเข้าข้างในได้สูงสุดหรือมากสุดได้ขนาดนี้นะครับ ไปต่อไปได้นะ ได้แค่นี้สุดละ นะครับ แล้วก็ ช่วงข้อเท้าสามารถบิดขึ้น บิดลง บิดซ้าย บิดขวา แล้วก็สามารถบิดไปทางด้านข้างได้นิดนึงนะครับ ปลายเท้ายกขึ้นยกลงได้ขนาดนี้นะครับ ก็จะเป็น detail ในส่วนของจุดขยับทั้งหมดของเจ้าเลโอหรือ ultraman leo ก็ขยับได้ทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าจุดขยับจะจัดท่าได้โอเคมากยิ่งเลโอเนี่ยเป็น ultraman สายเรียกว่าสายพวกยูโดคาราเต้อยู่แล้วนะครับ จุดขยับเนี่ยที่ทำมาได้ขนาดนี้ทั้งตัวเนี่ยถือได้ว่าจัดท่ากันสนุกแน่นอนนะครับ กับตัวของ Figuarts Leo นะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของ detail แล้วก็ในส่วนของจุดขยับต่างๆของตัว Leo ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Accessory ของตัว Ultraman Leo กันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างในส่วนของของที่มาให้กับตัวของ Ultraman Leo ในส่วนของ Accessory ทั้งหมดของตัว Leo ก็จะมาด้วยกันทั้งหมดประมาณนี้ ก็ จะมาด้วยกันคือในส่วนของอันแรกเนี่ยก็คือในส่วนของมือ มาให้ทั้งหมดด้วยกัน 5 คู่ ก็จะมีในส่วนของมือกำที่มาให้กับตัว figure มือแบบทำการแบบเรียงนิ้ว มือทำท่าต่อสู้ มือเรียงนิ้วนะครับ เหมือนกันแต่ว่าทำเนี้ยทำทับนิ้วโป้งเข้าใน อันนี้ก็จะเป็นมือทำท่าประจำตัวของเขา แล้วก็มือจับตัวของเลโอทอนฟานะครับ ก็จะมาให้ทั้งหมดด้วยกัน 6 แบบนะครับ กับตัว figure ด้วยนะ แล้วก็นอกจากมือนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของ Action Base มาให้ด้วยนะครับ แต่เป็น Action Base ของ Effect Part ที่แถมให้กับตัวของพวก Effect ประมาณแบบลูกบอลเพลิงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับ ซึ่งไว้ใช้กับตัวของEffect Part แบบรูปแบบของการยิง Leo Ball หรือว่า beam ของ ultraman Leo นะครับ ซึ่งก็มาให้ลักษณะประมาณนี้ ซึ่งวิธีติดกับตรงฐานเนี่ยก็เสียบตามรูอย่างนี้ได้เลยนะครับผม ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าฐานเนี่ยเขาให้มาเตี้ยไปหน่อยนะ มันน่าจะสูงกว่าตัวของ figure มานิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาจัดท่าเนี่ยฐานเนี่ยมันจะได้เรียกว่าไงพอดีกับเวลาที่เขายกท่ายกมือสูงขึ้นมาประมาณเฉียงมือขึ้นนะมันจะได้พอดีพอดีกันนะครับ แต่เนี่ยมันดูค่อนข้างจะดูเตี้ยไปหน่อยนะครับสำหรับตัวของ Effect Part ชิ้นนี้ ต่อมานะครับ Effect Part Leo Kick อันนี้เนี่ยเป็น Effect Part ที่ค่อนข้างจะชอบมากๆเลยนะสำหรับตัวผม เพราะว่าท่าเนี้ยมันเป็น Leo Kick ที่มีdetail ไปใช้ในช่วงของปัจจุบันที่ซึ่งจะเป็นลูกเตะเพลิงแบบนี้ ซึ่งไอ้ Effect Part อันนี้สามารถนำไปใช้กับ ultraman ได้ทุกซีรีส์ ก็สามารถนำไปใช้กับตัวของ Asta หรือตัวของ Zero ก็ได้นะสำหรับตัวของ Effect Part ตัวนี้ วิธีการสวมใส่เนี่ยก็ใส่ก็กับช่วงของเท้าของตัว figure ตรงๆแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ ซึ่งพอใส่แล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับผมกับตัวของ figure ก็ใส่แล้วเนี่ยก็เอาไปทำท่าโดดเตะเท่ๆกับตัวของ ultraman Leo ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับไปชิ้นละ ต่อมาคือ ชิ้นต้นแขนที่ผมใส่ไว้กับตัว figure แล้วผมทำการถอดเปลี่ยนก็คือชิ้นนี้กับชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะครับก็คือจะเป็นเวอร์ชั่นที่สวมใส่ Leo Mask เวอร์ชันพับเป็นกำไลตามที่ผมบอกไปต้นๆนะครับว่าผมได้ทำการถอดเปลี่ยนไปแล้ว หรือว่าผมอาจจะจำไม่ได้นะว่าผมไม่ได้บอก แต่ซึ่งขอบอกใหม่เลยว่าตัว Leo ตัวนี้ผมทำการถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนตรงนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนในเวอร์ชัน Leo Mask กับช่วงแขนเปล่าๆ ซึ่งก็จะมาให้ทั้งหมด 2 แบบ ก็ท่านผู้ชมเลือกเอาแล้วกันว่าชอบแบบไหน ชอบแบบต้นเรื่องที่เป็นแขนเปล่าๆอย่างนี้ หรือชอบแบบท้ายเรื่องที่มีในส่วนของกำไลแบบนี้เข้ามาสวมนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบเวอร์ชันท้ายเรื่องนะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้นะ ก็จะเป็นเลโอนุนจะนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นกระบอง 2 ท่อนของเลโอ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าทำ detail มาดีนะ ตัวโซ่เนี่ยอันนี้ผมชมเลยว่าโซ่เขาเนี่ยถึงจะมีขนาดเล็กมากๆเลยแต่เขาก็ยังทำมานะครับสำหรับตัวของตัวโซ่ของเลโอนุนจะนะสวยมากๆเลยนะครับ ชอบนะในชิ้นนี้ นะถือได้ว่าใส่ใจในส่วนของรายละเอียดมาเยอะมากอ่ะ ต่อมาคือชิ้นสุดท้ายเลยนะก็คือตัวของ Color Timer นะครับผมก็จะมาในรูปแบบของ Color Timer สีแดงแบบนี้นะ ซึ่งก็จะมาให้ถอดเปลี่ยนกับตัวของ Leo ซึ่งวิธีการถอดเปลี่ยนตัวของ Color Timer เนี่ยก็เหมือนกับตัวของทาโร่เลยก็คือถอดในส่วนของแผงอกออก อย่างนี้นะฮะซึ่งตัวของเลโอเนี่ยพอผมมาลองถอดตัวของ แผงอกเนี่ยจะถอดง่ายกว่าตัวของทาโร่เพราะทาโร่เนี่ยจะเป็น ball joint แต่ตัวของเลโอเนี่ยมันจะเป็นเบ้ากลมๆอย่างนี้นะครับทำให้ถอดได้ง่ายขึ้น จากนั้นเนี่ย ดันในส่วนของชิ้นส่วน Color Timer ข้างในออกมา เมื่อออกไปแล้วเนี่ยจะมีลักษณะประมาณนี้นะฮะ ก็วิธีการใส่เนี่ยก็ให้เอา Color Timer ให้เอาด้านเฉียงอย่างนี้ขึ้นนะครับก็คือเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูแป๊บนึง เอาด้านที่เป็นด้านของ Color Timer เนี่ยที่มันเฉียงขึ้นมาเนี่ยเอามาสวมเข้าไปนะครับผม ก็สวมเข้าไปตรงๆแบบนี้เลยเมื่อสวมแล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเอาไปสวมให้กับตัวของเลโอเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับตัวของ ultraman leo ultraman leo อยู่บนโลกได้ประมาณ2นาที79หรือประมาณ2นาที70วินาทีนะครับโดยประมาณนะ ก็เมื่อใส่แล้วเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นเลโอที่ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับกับตัวของ S.H.figuarts Ultraman Leo ซึ่งในส่วนของ Accessory ทั้งหมดของตัว Leo ที่เราได้เห็นกันเนี่ยก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้นะครับ ก็ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภาพแอคชั่นต่างๆของตัว ultraman leo แล้วก็ฟังสรุปเกี่ยวกับตัวของฟิกเกอร์ ultraman leo กันได้เลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว S.H.figuarts Ultraman Leo ก็ถือได้ว่าเป็น S.H.figuarts ในลายของ Ultraman Showa อีกตัวเลยที่ไม่ควรพลาดนะครับรวมถึงเรื่องของของที่ให้มาทั้งหมดกับตัวของ Leo หรือ Accessory เนี่ยบอกกันเลยว่าค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยเพราะว่ามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับรวมถึงมีความอลังการในตัวของมันด้วยแล้วก็นอกจากนี้ในส่วนของตัวอาวุธหรือว่าตัวฐานที่ให้มากับตัว Effect Part อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ให้มาเพื่อเสริมการใช้งานในส่วนของพวก Accessory ด้วยซึ่งทำให้มันสามารถใช้งานได้มากขึ้นนะครับซึ่งจุดนี้ผมชอบมากๆเลยรวมถึงในส่วนของ Leo Kick เนี่ยขอเสริมเลยว่ามันเป็นชิ้นส่วนที่เราสามารถเอาไปเล่นกับ ultraman ได้ทุกซีรีส์นะครับเนื่องจากมันเป็นชิ้นส่วนที่ไว้สวมกับช่วงของข้อเท้าเนาะมันเลยค่อนข้างจะสามารถเอาไปใช้ได้หลายตัวนะครับก็เลยเป็นอีกข้อดีหนึ่งและกันของตัว ultraman leo ซึ่งในส่วนของข้อเสียของตัวฟิกเกอร์ตัวนี้นะครับผมก็จะมีหลักๆอยู่ค่อนข้างจะอยู่แค่2จุดเองซึ่งจากที่ผมได้ทำการรีวิวหรือทำการจัดท่าก็ในส่วนแรกๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวแขนด้านที่เราเปลี่ยนเป็นแขนที่มีกำไลสีทองนะครับเนื่องจากว่าเป็นการเปลี่ยนต้นแขนเนี่ยคือเราต้องถอดแขนที่เป็นต้นแขนออกมาแล้วก็ทำการดึงแขนที่เป็นแขนที่เป็นข้อพับนะฮะตั้งแต่ ข้อมือจนถึงช่วงข้อศอกเนี่ยออกมาหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของต้นแขนมาใหม่ซึ่งจุดนี้เนี่ยพอเราขยับหรือจัดท่าไปเนี่ยเวลาเราบิดแขนตัวของ Leo นะครับผมข้างที่เป็นกำไลสีทองเข้ามาเนี่ยมันจะหลวมนะครับผมซึ่งก็เป็นปัญหานิดนึงแล้วกันของตัวการเปลี่ยนชิ้นส่วนซึ่งเราสามารถแก้ง่ายๆด้วยการเอาน้ำยาแก้หลวมไปช่วยนะครับให้มันแน่นขึ้นนะครับในส่วนของช่วง แขนที่เราต้องทำการเปลี่ยนนะครับซึ่งจุดนี้ก็เป็นปัญหานิดนึงเวลาที่เราเล่นเราจัดท่านะครับมันก็จะหลวมนิดๆนะครับต่อมาเลยคือในส่วนของแกน Color Timer ที่สั้นกว่าของตัวทาโร่ซึ่งระบบการเปลี่ยน Color Timer ของตัว Leo กับตัวของทาโร่เนี่ยมันจะคล้ายกันแต่แกนของ Leo เนี่ยกลับสั้นกว่าของทาโร่นะครับเลยทำให้ตัว Color Timer เนี่ยเวลาที่เราใส่เนี่ยหากไม่แน่นจริงๆเนี่ยมันจะหลวมแล้วก็หลุดออกมาง่ายๆหรือเราสะกิดหน่อยๆหรือเรากดหรือว่าดันในส่วนของชิ้นส่วนเนี่ยมันก็หลุดออกมาได้ง่ายซึ่งปัญหาตัวของ Leo หลักๆเลยนะครับทั้ง2จุดเลยนะทั้ง Color Timer ทั้งแขนเนี่ยมันคือปัญหาเรื่องของความหลวมเน้นๆเลยมันคือหลวมนะครับเพราะฉะนั้นตัว Leo ตัวนี้เนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่8เต็ม10นะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นคะแนนที่โอเคอยู่นะครับก็มีปัญหาแค่2จุดเองนะสำหรับเจ้าตัวของ Leo ก็เป็นยังไงบ้างครับกับตัวของ S.H.F Figuarts Ultraman Leo ชอบกันหรือเปล่านะครับหรือถ้ารู้สึกยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาข้างใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆในchannel ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ